สูงจริง สูงจริง จะเอายอดหอคอยขึ้นได้ไหมนะ วู้ ดับดับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Kaykai Salaider Channel นะคะล่าเริงพอไหม
วันนี้มาทำอะไร
ค่ะวันนี้ก็จะมาต่อ Lego ให้สูงที่สุด เท่าที่จะทำได้
โอเค แข่งกัน
ถ้าไม่ชัดกดตรงนี้เบาๆ โอเค โอเค
เร็วๆห้างจะปิดแล้ว เร็ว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 
มันไม่เข้ากัน
ถึงหน้าแล้วนะ ทำไมฐานเก๋ไม่แข็งแรงอ่ะ ดูดิ ผอมๆ แล้วก็ใหญ่ๆสลับกัน
เท่าที่ฉันมี
เก๋ล่วงวะน่ะล่วงวะน่ะ ไปต่ออีกต่ออีก ยืนต่อเลย ยืนต่อเลย
ชอบ มันจะร่วงแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่เขาจับฮะ ไปอีก ไปได้อีก พนักงานมาแล้ว เขาเห็นอ่ะไอ้แม่งทำอะไรกันวะ เร็วเร็วจะล่วงแล้ว
อุ้ย โอ้ยลืมแล้ว สูงก็จะสูงกว่าเขาแล้วอะ
เออ จะสูงกับเก๋ละ <laughs> ตัวเตี้ยกับ Lego อะเฮ้ยเขาจับไม่อยู่แล้วแล้วแล้ว
เฮ้ยจับไม่อยู่อ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งเขาจับอันนี้ฮะ
จับไม่ต้องกดลง จับแล้วกดลงมันคว่ำเลย
สูงกับเก๋ละ นี่สร้างอารยธรรมใช่ไหม คือข้างบนนี่อันชิ้นใหญ่ แต่ข้างล่างนี่อันเล็กๆ ฐานนี่มันจะแข็งแรงแน่ เอาให้ติดเพดานเลยปะ
เขาไม่ลง
ฮะ มันสูงกับเก๋แล้วอะ สูงกับเก๋แล้วอะ
จริงเหรอ
มาเขาจับให้ เฮ้ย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  อย่าเพิ่งอย่าต่อแรงดิ อย่าต่อแรงดิ เออ ค่อยๆใส่ลงมาเบาๆ
มาเขาจับเอง
เฮ้ยอยาอยาเดี๋ยวล้ม ค่อยๆจับเบาๆ
ไปจะห่วง
ถนอมมือ ไม่เดี๋ยวมันร่วงเฮ้ย ร่วงเฮ้ย ไปละ เขาไม่เกี่ยวนะ เด็กมาช่วยเก็บด้วย เก็บให้หมด เก็บให้หมด
ไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรฮะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
กด
กดไลค์ด้วย
กดเลิกติดตามมาเขาต่อให้เอง เขาต่อเอง ของเก๋ฐานมันไม่ดี เดี๋ยวเขาจะทำให้ฐานมันดี นี่
ขำอะไรอ่ะ
ฐานมันต้องแข็งแรง เก๋เอาฐานอันเนี้ยมา นี่ต้องฐานนี้
อืม
เคยเรียนวิศวะไหม ฐานเนี้ย
ไม่ค่ะ
ความแข็งแรงต้องอยู่ที่ฐาน
เหลือเวลาอีกห้านาที
ห้างปิดแล้ว เขาปิดจำหน่ายแต่ไม่ได้ปิดให้เล่น ชิ้นนี้ไม่แน่นน่ะ อย่ามาต่อเลย บางชิ้นมันไม่ดี รีบเร่งรีบเร่งห้างปิดแล้ว โตแล้วมั้ยเนี่ย แต่เอาจริงๆป่ะพวกคนโตๆเนี่ยเขามาเล่นไม่ใช่เด็กหรอก
เหรอ
เออตอน เขาเรียนจบมปลายใหม่ๆนัดมาเจอเพื่อนก็มาเล่น บางวันเดินเดินมาเห็นผู้ใหญ่นั่งเล่นเห็นผู้ใหญ่นั่งเล่นกันสี่คนโต๊ะเดียว
นั่นนั่นมันไม่ได้
ไว้ทำงานเลย ใส่ชุดใส่เนคไท
เร็วเร็วเร็วๆพนักงานเขาไอ้นี่แล้ว ที่ธนาคารเขาไอ้นี่แล้วเขาไม่ได้ด่าหรอกแต่เขามองด้วยสายตาที่แบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่
เขาด่า เร็ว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 เมื่อกี้เห็นพนักงานเล่นเลย
มันยังไม่ไอ้นี่อยู่เหรอ
จับ จับจับแล้ว จับเลย เสียงอลังการสมกับ
เออได้ยินเสียงดนตรีไหม
อืมเดี๋ยวเราก็ใส่ดนตรี
โอ้โหโอ้โหเร่งรีบห้านาทีสุดท้ายเฮ้ยไปฮะเขาปล่อยไม่ได้เลยนะเนี่ย
ขอไปแย่ง
ตับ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  แบะ
แย่งของคนอื่นแย่งของ
เฮ้ยไปทำไมแย่งของเด็กอ่ะ เอ้ยไปเขาปล่อยได้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวล่วงมาแล้วมาแล้ว
เออ เขาอยากตามอ่ะ
จับด้วยช่วยจับ
มันก็ไม่ร่วงหรอก
คือตอนนี้สูงกว่าเก๋เก๋ยืนตรงเลย คือตอนนี้มันสูงกว่าเก๋แล้ว <laughs> แล้วจับจับเดี๋ยวเขาต่อย เขาให้เก๋ต่อเดี๋ยว เดี๋ยวจับให้ เฮ้ยมันอยู่ด้วยวะ
จับมันอยู่ได้
ถ้าล่วงอีกรอบอะ
ลงอีกรอบก็พังสิคะ แยกย้ายแยกย้ายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายแยกย้าย
เก๋เอ้ยเก๋ สูงจริงสูงจริง
ปิดแล้ว
ห้างปิดแล้ว เฮ้ยจับ อันนี้เป็น
อุ้ย
นี่คือหอยอดหอคอย
หอยอดอะไรล่ะ
หอคอย
ยอดหอคอย
เออจะเอายอดหอคอยขึ้นได้ไหมนะ
Uh, summer, lama, doom, lama, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman.
ดับดับ เด็กมาช่วยเก็บ แดบเหรอแดบเหรอเก็บให้หมดสิโหกระเด็นไปนู่นเลยฮะ กระเด็นไปยันนู่นเลย เก็บหมดยังไปกลับบ้านอายอายปะอายไหม
กลับบ้าน ไม่ไปเป็นคนต่อสูงครึ่งหนึ่งแต่ไปวิ่งหนีอ่ะ ไม่เป็นไร ไหนๆก็ต่อ
ไปกลับบ้าน
กลับบ้านเถอะ
ไป
ถ้าใครชอบคลิปนี้
นี่นี่ด้วยนั่นนั่นนั่น
ไหน
ชิ้นนั้นหนึ่งสองสาม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะ เมื่อกี้สูงประมาณเท่าไหร่
ประมาณแบบสูงกว่าเก๋อะ
สูงมากอ่ะ
อืม
ก็ขอท้าค่ะ ใครที่ต่อได้สูงกว่านี้ก็เอาไปเลย
ท้าใคร